สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนอวสานความรักของนิยายเสียงเรื่องบาปรัก พร้อมหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่ดูแลยากที่สุด ไม่มีอะไรแน่นอนในวันพรุ่งนี้ ไม่แน่คนที่เรารักมากที่สุดในวันนี้ อาจทำให้เราเจ็บมากที่สุดได้เช่นกัน วศินก้มลงมองหน้าหญิงสาวที่เป็นทั้งแม่และภรรยาของเขา ถึงแม้ว่ามันยังจะไม่ถูกต้องทางนิตินัย หากแต่หัวใจและพฤตินัย เธอผู้นี้ก็ได้ครอบครองร่างกายและหัวใจของเขาไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เขาประทับรับจูบลงบนแก้มของเธออีกครั้ง แล้วจึงนอนลงใกล้ๆเธอ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของย่ายา เช้านี้ทุกคนจึงมารวมตัวกันฉลองวันเกิดที่บ้านของต้องตา มาแล้วเจ้าของวันเกิด วินัยกล่าวทักทายหลานสาวคนสวย ก่อนที่จะเดินเข้ามาแล้วอุ้มเด็กหญิงตัวน้อย สองครอบครัวฉลองวันเกิดกันอย่างสนุกสนาน ในขณะที่กำลังสนุกสนานกันนั้น วศินก็ยืนขึ้นและกล่าวกับทุกคนว่า วันนี้ถือเป็นฤกษ์ดี เป็นวันคล้ายวันเกิดของย่ายา ลูกสาวของผม และผมขอถือวันนี้เป็นวันที่ผมจะทำในสิ่งที่ถูกที่ควร พูดจบ วศินก็เดินไปคุกเข่าที่หน้ารำพา แม่ครับ ที่ผ่านมาผมเคยทำไม่ดีกับต้องตาและลูกเอาไว้ ด้วยความโง่และอคติของผม แต่ในวันนี้ผมรู้ใจตัวเองแล้วครับ ผมรักต้องตาและย่าหยามาก ผมไม่เคยคิดเลยว่าทุกคนจะให้โอกาสแก่ผมได้แก้ตัวและพิสูจน์ใจตัวเอง พูดจบ เขาก็กราบลงที่ตักของรำพา โดยเฉพาะต้องตา ชายหนุ่มพูดพลางลุกขึ้นเดินไปจูงมือหญิงสาว แล้วมายืนเคียงข้างกัน เขากุมมือเธอขึ้นมาแนบไว้ที่อก ผมอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า ผมรักเธอ ผมรักต้องตาและลูกมาก หญิงสาวทั้งตกใจและเขินอายหน้าแดงระเรื่อ เพราะไม่คิดว่าวศินจะบอกรักเธอต่อหน้าทุกคน ชายหนุ่มคุกเข่าต่อหน้าเธอ ขอโอกาสให้ผมได้ดูแลคุณกับลูกตลอดไปนะ แต่งงานกับผมแล้วเรามาเริ่มต้นด้วยกันใหม่ อีกครั้งนะ ที่รัก ต้องตาไม่ตอบ แต่น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบสองแก้ม ชายหนุ่มคว้ามือของเธอเอาไว้ แล้วสวมแหวนนิ้วนางด้านซ้ายให้เธอทันที ทั้งสองกอดกันและหอมแก้มกัน ท่ามกลางความยินดีของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย รวมทั้งยะยา ผมรักคุณและลูกมากนะ รพีหลังจากที่เขาพยายามบอกความในใจของเขาให้กับต้องตารู้ว่าเขานั้นชอบเธอมาก แต่ต้องตาก็ต้องปฏิเสธไป เพราะเธอให้เหตุผลว่าหัวใจของเธอนั้นรักใครไม่ได้จริงๆ นอกจากวศิน หลังจากนั้นมาเขาทั้งสองก็เป็นได้แค่เจ้านายและลูกน้องจริงๆ 3 เดือนต่อมา พี่ชุมพลคะ ต้องตาขอพักงานสัก1 อาทิตย์นะคะ จะไปฮันนีมูนค่ะ ฮะ ว่าอะไรนะต้องตา ชุมพลได้ยินถึงกับเบิกตากว้าง ร้องอุทานออกมาเสียงดัง กับใคร นี่ค่ะ การ์ดเชิญ การ์ดแต่งงานของหนูกับวศินค่ะ ต้องตา แกพูดจริงๆนะ แกพูดจริงใช่ไหม จริงครับพี่ พี่ดีใจด้วย พี่ดีใจด้วยจริงๆ ขอบคุณค่ะ งานแต่งงานของวศินและต้องตาจัดขึ้นเป็นงานแต่งงานเล็กๆ เชิญเฉพาะญาติสนิทและเพื่อนสนิทเท่านั้น ในวันงานพนิดาก็มาร่วมงานด้วย ทุกคนเมื่อเห็นพนิดามาร่วมงานต่างก็ตกใจ แต่เมื่อต้องตาบอกว่าพนิดาเป็นแขกของเธอ ทุกคนต่างก็โล่งใจ ขอบใจมากนะพนิดาที่มาร่วมอวยพรให้กับเราในวันนี้ ต้องตากล่าวขอบคุณ จ้า ฉันดีใจมากเลยนะต้องตาที่เธอและวศินมีวันนี้ด้วยกัน ผมขอโทษคุณด้วยนะพนิดา วศินเอ่ยขึ้น ไม่ต้องขอโทษดาหรอกค่ะวศิน คุณไม่ผิดอะไรเลย แล้วก่อนที่งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสจะจบลง ต้องตาก็ยื่นของสิ่งหนึ่งให้กับวศิน เมื่อเขารับมันมา เขาถึงกับเบิกตากว้าง ร้องตะโกนออกมาอย่างดีใจ เรื่องจริงหรือคุณ ต้องตาไม่ตอบ ได้แต่พยักหน้า วศินรีบวิ่งไปบอกพ่อของเขาทันที พ่อครับ พ่อครับ ต้องตาท้องครับพ่อ จริงหรือวศิน ครับ วศินส่งที่ตรวจครรภ์ให้กับคนเป็นพ่อดู พ่อครับ คราวนี้ไม่ต้องตรวจ DNA ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ ลูกผม ลูกของผม 1,000,000% ผมดีใจที่สุดในโลกเลยครับพ่อ ว่าไงจ๊ะ ยะหยา ดีใจไหมลูก หนูกำลังจะมีน้องแล้วนะคะ วศินอุ้มยะหยามาหาคนเป็นแม่ คุณแม่ขา คุณแม่ขา น้องอยู่ในนี้เหรอคะ ยะหยาลูบท้องของคนเป็นแม่ คุณแม่ขา หนูขอเข้าไปคุยกับน้องข้างในได้ไหมคะ สิ้นเสียงของเด็กน้อย ทุกคนที่มาร่วมงาน ต่างก็หัวเราะสนุกสนาน และร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว 7 เดือนต่อมา ขณะนี้ต้องตานอนรอการผ่าคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลตามคำสั่งของคุณหมอ เพราะว่าเจ้าตัวน้อยในท้องของเธอ ตัวโตเกินพิกัด โดยมีคุณพ่อวศินและพี่สาวคนสวยยะยาในวัยใกล้จะ5 ขวบแล้ว นอนเฝ้าไข้ กำหนดผ่าคลอดก็คือ 9 โมงเช้า 9 นาที ตามความคิดของวศิน ลูกคนที่สองของพวกเขาเป็นผู้ชาย มีชื่อว่า ราชัน หลายคนอาจจะงงและสมเพชฉันว่าทำไมฉันถึงกลับมาหาวศินและยอมกลับมาใช้ชีวิตร่วมกับเขาอีกครั้ง ทั้งๆที่ผ่านมาเขาทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจของฉันมาตลอด แต่ที่ฉันตัดสินใจยกโทษและให้อภัยเขา ก็เพราะว่าความรัก ความรักที่ฉันมีต่อเขา ความรักที่เขามีต่อฉัน ชีวิตคนเราสิ่งที่มันยากที่สุด แต่ทำได้ มันจะมีความสุขมากที่สุด ก็คือการให้อภัย ฉันคนหนึ่งที่ไม่โกรธกับคนที่ทำผิดแล้วยอมรับผิด ฉันพร้อมที่จะให้โอกาสกับทุกๆคนที่ทำผิด แต่ครั้งเดียวเท่านั้น ฉันเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่มีความสุขมากกว่าความทุกข์ ฉันไม่เก็บเอาความเจ็บปวดมาคิดและจมปลักอยู่กับมัน ฉันยอมเป็นคนโง่ในสายตาของใครบางคน แต่ฉันมีความสุขในการตัดสินใจของฉัน ฉันมั่นใจว่าความสุขนั้นไม่ใช่แค่ของฉันคนเดียว อย่างน้อยในความสุขนี้ก็มียะหยา ราชัน แม่ของฉัน พ่อแม่และพี่สาวของวศิน รวมถึงเราสองคนด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมดูแลสิ่งมีค่าในชีวิตของคุณ ด้วยความรัก ความเมตตา และการให้อภัย เพื่อให้สิ่งที่สำคัญเหล่านี้มันอยู่กับเราไปนานๆ แค่นี้ความสุขก็จะอยู่กับเราทุกเวลา ให้อภัยคนที่ทำเราเจ็บ ให้เข้าใจว่าการให้อภัยเราไม่ได้ทำเพื่อใครนอกจากเรา ให้อภัยไม่ใช่การลืมเรื่องนั้นๆที่ผ่านมา แต่มันคือการจำโดยปราศจากความโกรธ การให้อภัยคือการเปิดประตูสู่อีกขั้นของความสงบ ที่ที่เราสามารถเดินต่อไปได้ แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตาม เราสัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกัน และเรียนรู้กันด้วยหัวใจ ความรัก ความเมตตา และการให้อภัย นี่คือหัวใจของชีวิตคู่ที่เราสองคนจะได้เรียนรู้ด้วยกัน เสร็จแล้วก็ไปนอนเถอะค่ะ พรุ่งนี้มีประชุมแต่เช้าไม่ใช่หรือคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้น เพราะว่าเธอรู้ตารางการทำงานทั้งหมดของสามี ครับ ที่รัก ต้องตาหัวใจเต้นรัวราวกลองชุด ทุกครั้งที่ได้ยินสามีเรียกเธอเช่นนี้ ไม่รู้เพราะว่าความหมายของมัน หรือว่าเรียกเพราะต้องการเอาใจเธอ เสร็จแล้วครับ ไปนอนกันดีกว่า ชายหนุ่มลุกขึ้น แล้วอุ้มร่างบางนั้นขึ้น เดินไปชั้นบน ตรงไปยังห้องนอน วศินค่อยๆวางร่างหญิงสาวลงบนที่นอน แล้วหอมแก้มเธอเบาๆ แต่แล้วเขาทั้งสองก็ได้ยินเสียงหัวเราะร่าด้วยความชอบใจของเด็กน้อยทั้งสอง ที่แอบซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มในเตียงของพ่อและแม่ เกือบไปแล้วไหมล่ะคุณ ต้องตายกมือขึ้นมาทุบอกของสามี แล้วมองเขาหน้ามุ่ย แล้วเธอก็หันไปตามที่มาของเสียง ยะยา ราชัน มาทำอะไรที่ห้องคุณพ่อคุณแม่คะ หนูอยากให้คุณแม่กล่อมนอนค่ะยาหยาพูดขึ้น ผมด้วยครับ ราชันพูดเสริม เอาล่ะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณแม่จะไปส่งที่ห้องนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะกล่อมหนูทั้งสองนอน ต้องตาพูดจบ เด็กน้อยทั้งสองก็รีบหอมแก้มของคนเป็นพ่อ แล้วเดินจูงมือแม่กลับไปยังห้องนอน คุณรีบกลับมานะ ผมคิดถึงวศินเอ่ยขึ้น และทำตากรุ้มกริ่มใส่เธอ ทะลึ่ง ทะลึ่งใหญ่แล้วนะคะ ต้องตาตอบกลับอย่างเขินอาย ต้องตาเมื่อกล่อมเด็กน้อยยะยาและราชันหลับไปแล้ว เธอก้มลงจูบหน้าผากของลูกน้อยทั้งสองอย่างเอ็นดู แล้วค่อยๆออกจากห้องนั้นมา คุณครับ คราวนี้ก็ถึงคราที่คุณจะต้องกล่อมผมนอนบ้างแล้วล่ะ วศินกระซิบข้างหูเมื่อเห็นหญิงสาวเดินย่องเข้ามาในห้องนอนอย่างเงียบๆ ต้องตาหันมามองหน้าสามีอย่างตกใจ ที่เขาเข้ามากอดทางด้านหลัง คุณตกใจหมดเลยค่ะ ดีนะที่ไม่ร้องออกมา ไม่งั้นลูกๆตื่นขึ้นมางอแงแน่เลย หญิงสาวหันมาเอ็ดสามีเบาๆ วศินยิ้ม แล้วเขาก็ค่อยๆเวียงร่างหญิงสาวลงบนที่นอนหนานุ่ม มันยังหัวค่ำอยู่เลยนะคะ หญิงสาวเอ่ยท้วงติงสามี คุณจะทำอะไรคะ หญิงสาวดิ้นขลุกขระในอ้อมกอดของสามี ทำเจ้าตัวเล็กอีกสักคนนะ ยะยากับราชันเหงาแล้วล่ะ บนอยากมีน้องแล้ว วศินลุกขึ้นคร่อมร่างภรรยา เพื่อบรรเลงเพลงรักตามแรงปรารถนาที่ไม่อาจห้ามใจได้เลย แล้ววศินก็ชวนเมียรักเดินท่องเที่ยวดินแดนสุดหวานแห่งสวงสวรรค์ จบอวสานค่ะ นิยายเสียงเรื่องบาปรักนะคะส้มฉุนขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป นิยายเรื่องใหม่นะคะ ว่าส้มฉุนจะเอานิยายเสียงเรื่องอะไรมาอ่านให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ